ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
กระทบสัมผัส ตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าอะไรปรากฏคะลองจับดู เราหรือเปล่าคะตัวเราหรือเปล่าหรืออะไรปรากฏ
ความแข็ง
แข็งและแข็งที่ตัวกับแข็งที่ไหนก็คือแข็ง เราจะเรียกแข็งว่าโต๊ะเรียกแข็งว่าเสื่อเรียกแข็งว่าอะไรก็ตามแต่ลักษณะที่แท้จริงยังไม่ต้องมีใครเรียกเลยทั้งสิ้นก็คือแข็งจะรู้ได้เมื่อไหร่เมื่อกระทบสัมผัส ต่อให้นึกถึงแข็งสักเท่าไหร่นะคะก็ไม่รู้สึกความแข็งจนกว่าจะกระทบสัมผัส เช่นเดียวกับความเย็นหรือความร้อนนะคะ เวลาที่ไม่กระทบสัมผัสเนี่ยเรารู้ว่าไฟร้อนแต่บอกได้จำได้ว่าไฟร้อนแต่เดี๋ยวนี้ร้อนปรากฏหรือเปล่า ต่อให้รู้ว่าไฟร้อนร้อนก็ไม่ได้ปรากฏจนกว่ากระทบร้อนเมื่อไหร่ ลักษณะร้อนนั้นจึงปรากฏ เพราะฉะนั้นนี่เป็นธาตุซึ่งใครเปลี่ยนแปลงลักษณะไม่ได้ ธาตุร้อนก็ต้องร้อนธาตุแข็งก็ต้องแข็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นรูปธาตุจะเป็นอื่นไม่ได้นอกจากรูปธาตุ สิ่งที่เป็นนามธาตุนะคะต่างกับรูปธาตุเพราะเหตุว่ารูปธาตุไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย แต่นามธาตุเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยรู้อะไรบ้างเห็นอะไรบ้างจำอะไรบ้างคิดอะไรบ้างทั้งหมดเป็นนามธาตุ เมื่อรู้จริงๆว่าเป็นนามธาตุนะคะรู้จริงๆว่าเป็นรูปธาตุแล้วเอาตรงไหนมาเป็นเรา เราจะไปแทรกอยู่ตรงไหนได้คะ ถ้ารู้จริงๆแต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นนามธาตุเป็นรูปธาตุก็เป็นเราตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นอะไรถูกอะไรผิด อะไรเป็นความเข้าใจถูกอะไรเป็นความเข้าใจผิด อะไรเป็นความเห็นถูกอะไรเป็นความเห็นผิด ถ้าเป็นความเห็นถูกก็คือว่าไม่ใช่ถูกเพราะคนนี้คิดเอา หรือว่าไม่ใช่ถูกเพราะคนนั้นบอกแต่ถูกตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าอรหันตสัมมาสัมพุทโธหรือสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะหมายความว่าตรัสรู้ธรรมะโดยชอบ ชอบที่นี่อาจจะไปแปลว่าตามใจชอบแต่ความจริงไม่ใช่ค่ะ ชอบคือถูกตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ความจริงของสภาพธรรมะถูกโดยชอบนะคะไม่ใช่โดยผิดก็คือว่ารู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้น ยังมีเราอีกไหมคะ หรือมีนามธาตุกับรูปธาตุเท่านั้นไม่ว่ากี่ภพกี่จักรวาลที่ไหนก็ตามธรรมะจะต้องมีสองประเภทใหญ่ๆคือเป็นนามธาตุกับรูปธาตุเท่านั้น เพราะฉะนั้นสัจธรรมเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะและถ้าเป็นปัญญาก็เป็นปัญญาที่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ ไม่ใช่ไปรู้ในขณะนี้ ถ้าเราเพียงแต่คิดนึกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วจะบอกว่าเรารู้ชัดแจ่มแจ้งได้ไหมในเมื่อเพียงคิด หรือว่าสิ่งที่ยังไม่เกิด และเราก็บอกว่าเรารู้นะต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สิ่งนั้นก็ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นแต่เพียงความคิด แต่ปัญญาจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ปัญญาคือความเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะเกิดขึ้นจึงปรากฏ เมื่อเกิดแล้วก็ดับทันที นี่เป็นสิ่งที่จะต้องอบรมจนกว่าจะประจักษ์แจ้ง เพราะถ้าไม่ดับนะคะ เห็นนี่ก็เห็นตลอดไปไม่มีได้ยิน ใช่ไหมคะ แต่นี่จะมีใครบ้างคะที่เห็นแล้วก็ไม่มีได้ยินไม่มีคิดนึก แต่เพราะความรวดเร็วของการเกิดดับของจิต ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะรู้จนกว่าจะมีคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสรู้ลักษณะของสภาพธรรมะทั้งหมดตามความเป็นจริง แล้วก็ทรงพระมหากรุณาที่จะแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้นะคะ ให้มีผู้ที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยได้เกิดความเข้าใจเป็นปัญญาของตนเอง จนกระทั่งถึงเราขณะ ที่สามารถจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำเทศนาซึ่งตรัสด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์นะคะ ณ พระวิหารเชตวันและสถานที่อื่น ซึ่งยังจารึกไว้ และเราก็สามารถที่จะฟังและก็ศึกษาได้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมว่าไม่มีอะไรนอกจากนามธรรมกับรูปธรรม หรือทั้งหมดทุกอย่างเป็นธาตุ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นนามธรรมที่เกิดขึ้นก็ต้องมีปัจจัยปรุงแต่ง นามธรรมที่ไม่เกิดก็มีอย่างเดียว คือนิพพาน ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งที่จะเกิดขึ้น จึงเป็นธาตุหรือธรรมะที่สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะว่าไม่มีลักษณะที่กิเลสจะเข้าไปติดข้องได้เลย ขณะนี้มีสภาพธรรมะเป็นธาตุอย่างที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะคะ รูปธาตุกับนามธาตุ เพราะฉะนั้นถึงเฉพาะเนี่ยมีความเข้าใจถึงลักษณะที่กำลังปรากฏ เฉพาะที่กำลังปรากฏจริงๆ เรากำลังฟังเรื่องเห็น และเราก็บอกว่าในโลกนี้มีสภาพธรรมะสองอย่าง นะคะ คือนามธรรมอย่างหนึ่งกับรูปธรรมอีกอย่างหนึ่ง ขณะนี้ต้องรู้ค่ะว่าที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรเป็นรูปธรรม อะไรเป็นนามธรรม ถ้าไม่มีความเข้าใจขั้นต้นนะคะ ไม่มีการถึงเฉพาะลักษณะของนามธรรม ซึ่งไม่ใช่รูปธรรมเลย ในขณะที่กำลังเห็น เป็นลักษณะสองอย่างซึ่ง ต้องมีพร้อมกันนะคะ คือเมื่อมีจิตเห็นก็ต้องมีสิ่งที่ถูกเห็น คือสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ ต้องฟัง ต้องคิด ต้องไตร่ตรอง ต้องน้อมที่จะรู้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นลักษณะอย่างไร อย่างรูปธรรมเนี่ยก็มีปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เกือบจะไม่สงสัยเลยในลักษณะของรูปธรรม แต่ที่สงสัยก็เพราะเหตุว่าเคยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่เสมอเช่นเป็นกล้วยเป็นข้าวเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้แต่พอพูดถึงรูปธรรมเนี่ยค่ะชื่อต่างๆเหล่านี้หายไปหมด แต่มีลักษณะของธาตุที่ปรากฏซึ่ง เป็นธาตุแท้ๆที่กำลังปรากฏทางหนึ่งทางใดไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นต้องมีปัญญาที่จะเข้าใจลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมก่อนนะคะขณะนี้เองที่กำลังฟังเนี่ยค่ะ สติเกิดนะคะจึงฟังเข้าใจ และปัญญาก็กำลังเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นที่ว่าไม่มีตัวตนก็เพราะเหตุว่าเป็นนามธรรมเป็นจิตกับเจตสิกฝ่ายดี ที่เป็นไปในกุศลคือจิตที่ดีงามเพราะขณะที่ฟังเข้าใจนี่ค่ะไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่มีริษยาหรืออิจฉาไม่มีมัจฉริยะความตระหนี่ไม่มีสภาพธรรมะใดๆที่เป็นอกุศลในขณะที่กุศลจิตเกิด นี่คือระดับขั้นจากการฟังซึ่งเป็นขั้นปริยัตินะคะ แล้วก็เป็นขั้นที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเฉพาะแต่ละอย่างนี่คือปฏิบัติ ไม่ใช่เราไปปฏิบัติหรือเราอยากจะปฏิบัติ แต่ว่าต้องเป็นสติ ปฏิบัติกิจของสติเช่นเดียวกับโลภะ ธาตุชนิดนี้นะคะเวลาเกิดขึ้นจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากติดข้อง ต้องการ ยึดมั่นในสิ่งที่กำลังปรากฏ มีใครบ้างคะที่ไม่ชอบเห็น มาที่นี่เดี๋ยวจะไปที่โน่นละจะไปดูอะไรคะพระอาทิตย์ตกพาร์คหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่ก็แสดงเห็นว่าแม้ว่ามีเห็นแล้วก็ยังติดข้องในสิ่งที่ถูกเห็น เพราะฉะนั้นธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นขณะใดนะคะต้องทำกิจนี้ไม่ทำกิจอื่น และก็ทำกิจนี้เนี่ยค่ะบ่อยที่สุด ในวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะความไม่เข้าใจก็เป็นเราหรือเป็นเขา เพราะใครมีลักษณะของโลภะมากๆเราก็บอกคนนี้โลภจัด ลืมตัวเองเป็นเขานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะรู้สภาพธรรมะเนี่ยต้องเป็นผู้ตรง ไม่มีเขาไม่มีเราแต่เป็นธรรมะ เมื่อธรรมะฝ่ายไม่ดีเกิดก็คือธรรมะชนิดหนึ่งไม่ใช่เราเมื่อธรรมะฝ่ายดีเกิดก็เป็นธรรมะเหมือนกันไม่ใช่เราเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นธรรมะฝ่ายดี เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ตรงค่ะและเมื่อมีความเข้าใจอย่างนี้นะคะไม่ใช่เพียงเรื่องราวแต่ว่าสามารถที่จะรู้ลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรมจริงๆเช่นนามธรรมเป็นธาตุรู้เป็นสภาพรู้ ขณะนี้มีนะคะตั้งแต่เกิดจนตายไม่ขาดนามธรรมเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญญาที่จะเข้าใจเรื่องของนามธรรมและรู้ว่าขณะนี้อะไรเป็นนามธรรมก็จะถึงระดับขั้นที่สตินะคะปรุงแต่งเป็นสังขารขันธ์จนกระทั่งสามารถที่จะระลึกลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรมพร้อมด้วยปัญญาที่รู้ว่าลักษณะนั้นเป็นรูปลักษณะนี้เป็นนามความเป็นเราเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่สติเกิดนะคะก็จะต้องเกิดพร้อมกับละอภิชฌาโทมนัสแต่ว่าจะต้องมีอาตาปี ค่ะสัมปชัญญะสัมปชาโนสติมาคือมีสติมีสติพร้อมสัมปชัญญะและวิริยะซึ่งทั้งหมดที่กล่าวถึงนี้ค่ะก็คือเจตสิกเพราะเหตุว่าจิตเป็นนามธรรมเจตสิกเป็นนามธรรมซึ่งต้องเกิดพร้อมกัน ส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่คำว่าจิตนะคะแต่ไม่ค่อยจะได้ยินคำว่าเจตสิก ถ้าไม่ศึกษาธรรมะก็จะไม่ได้ยินคำนี้เลย
มันเห็นแล้วมันโทมนัสหรือโซมนัสเนี่ยมันมาพร้อมนี่นะครับมัน
ค่ะนั่นคือขาดสติในภาษาบาลีจะใช้คำว่าหลงลืมสติกับมีสติจะใช้สองคำ
มันมาพร้อมกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ตรงที่จะรู้นะคะว่าขณะนั้นหลงลืมสติเพราะว่าสติไม่ได้ระลึกถ้าระลึกแล้วไม่พร้อมค่ะเพราะว่าระลึกได้ทีละอย่าง จะระลึกทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายก็เป็นสภาพธรรมะหรือเป็นธาตุที่ต่างกันไม่เหมือนกันค่ะ เกิดเพราะเหตุต่างกันด้วย เรื่องธรรมะเป็นเรื่องที่จะต้องฟังแล้วก็ศึกษาตลอดชีวิตนะคะนี่ไม่ทราบกี่นาทีสักครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องอีกมากนะคะที่จะต้องเป็นพหุสูตรค่ะคือผู้ที่ฟังมากจริงๆ
ผมนี่ ตั้งแต่พบอาจารย์ ตั้งปีพันร้อยแปดสิบห้าเท่าเดียวนี่นะเราฟังแล้วอ่านอ่านแล้วฟังอยู่แต่ พ่อ กันกับเดือนแจ้งในในกลางคืนเดือนแจ้งนี่ละพอเปิดโมกบ่คักไปไหน ยังบ่ไปหอใจแต่ว่าพยายามอยู่
ถูกต้องค่ะคือความจริงเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้น นี่แสดงเห็นว่าเรานี่นะคะไม่ใช่เพิ่งเกิด มีอายุเท่านี้เท่านี้แสนโกฏกลับมาแล้วค่ะ สภาพของจิต เป็นธาตุที่วิจิตรจริงๆนะคะอัศจรรย์จริงๆเพราะเหตุว่าเป็นนามธาตุซึ่งเมื่อเกิดขึ้นและดับไปสภาพของจิตที่กำลังมีขณะนี้ค่ะเป็นปัจจัยให้ทันทีที่จิตขณะนี้ดับทำให้จิตขณะต่อไปเกิดยับยั้งไม่ได้เลย ความเป็นสติหรือพลังหรือความสามารถหรือความวิจิตรอันนี้นะคะชื่อว่าอนันตรปัจจัย หมายความว่า ทำให้สภาพธรรมะคือจิตและเจตสิกต่อไปเกิดโดยไม่มีระหว่างขั้นเลยสืบต่อติดกันทันทีเพราะฉะนั้นจะหมดความสงสัยในเรื่องตายแล้วเกิด เพราะว่าขณะนี้จิตก็ตายจิตขณะก่อนตายและจิตขณะนี้ก็เกิดและจิตเดี๋ยวนี้ก็ตายและจิตขณะต่อไปก็เกิดก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมา เพราะฉะนั้นเป็นแต่เพียงสมมุตินะคะว่าตายชั่วคราวแล้วก็เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติโดยกรรมก็ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดอีกและจิตต่อๆไปก็เกิดสืบต่อจนกว่าจะจุติแล้วก็ปฏิสนธิต่อไปก็เป็นเรื่องของธาตุซึ่งธาตุนี้มีลักษณะอย่างนี้เป็นอนันตระปัจจัยอย่างนี้ใครจะเปลี่ยนแปลงธาตุนี้ไม่ได้ เหมือนอย่างกับธาตุไฟก็ร้อนหรือเย็นจะเปลี่ยนธาตุไฟให้เป็นแข็งก็ไม่ได้เพราะว่าแข็งนั้นไม่ใช่ลักษณะของธาตุไฟแต่เป็นลักษณะของธาตุอีกชนิดหนึ่งคือธาตุดิน
เดี๋ยวนี้นะผมพอมองเห็นสลัวอยู่ในระหว่างกลางคืนว่า แสงสว่างยังไม่เกิดแต่ผมยังอดสาอยู่อดสาอยู่ว่ามีเวลาหนึ่งตะวันขึ้นมาผมจะได้เห็น
ค่ะเวลานี้มีแสงรำไรแต่ว่ายังไม่สว่างชัดใช่ไหมคะที่ได้ฟังเนี่ยค่ะ น้อยคนที่จะได้ยินได้ฟังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็มีหู และหูนี่ก็ได้ยินเสียงรถไฟบางทีก็ได้ยินเสียงดนตรีเสียงเพลงเสียงสารพัดอย่างแต่เสียงที่จะทำให้เข้าใจสภาพธรรมะ ไม่ใช่ว่าสำหรับทุกคนนะคะต้องเป็นคนที่เคยสะสมบุญในอดีต จึงเป็นปัจจัยให้ได้ยินเสียงที่ทำให้เข้าใจสภาพธรรมะได้ และแม้ว่าจะเป็นเสียงที่เป็นเรื่องธรรมะแต่ถ้าไม่มีการสะสมศรัทธา นะคะไม่มีความสนใจก็ผ่านไป ไม่ว่าจะได้ยินเรื่องของนามธรรมรูปธรรมก็ไม่เห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการสะสมศรัทธาแล้วก็ โสภณเจตสิกอื่นๆนะคะที่จะทำให้เป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการฟังและก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าค่ะเพราะเหตุว่าทรัพย์สินเงินทองก็เอาติดตัวไปไม่ได้ แม้สักสตางค์เดียว ก็เอาไปไม่ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดในขณะนี้เป็นความเข้าใจนี่ค่ะจะสืบต่ออยู่ในจิตไปทุกขณะเพียงแต่ว่าจะมีปัจจัยที่จะทำให้เจริญเติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ไม่สูญหายทุกอย่างจะสะสมไว้ในจิตแต่ละขณะ ถ้าโกรธขณะหนึ่ง แม้ว่าจิตที่โกรธดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดแต่แม้ว่าจิตโกรธดับก็มีเชื้อผ่านไปถึงจิตขณะต่อไปที่จะทำให้มีความโกรธเกิดขึ้นอีกในขณะต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดมีความชอบยินดีติดข้องในสิ่งใดนะคะเห็นความจริงเลยค่ะเพราะยังไม่ได้ดับเชื้อ ยังไม่ได้ดับอกุศลยังไม่ได้ดับโลภะ ไม่ว่าอกุศลใดๆจะเกิดก็เพราะเหตุว่ามีเชื้อนั้นอยู่จึงทำให้เกิดขึ้นได้ ถ้าเวลาที่ฟังธรรมะและเข้าใจ นะคะต่อไปก็อาจจะเข้าใจเร็วขึ้นเพราะว่าเคยเข้าใจมาแล้วเพราะฉะนั้นก็รู้ได้ว่าที่เข้าใจได้เร็วเพราะว่าเคยเข้าใจแล้ว เหมือนกับเราเริ่มเรียนหนังสือ วันแรกที่เราไปโรงเรียนนะคะเราก็อ่านอะไรไม่ออกสักตัวหนึ่งวันต่อๆมาก็ค่อยๆอ่านได้ทีละตัวสองตัวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนั่งสะกดพอเห็นปุ๊บก็อ่านได้การสะสมก็ทำให้เป็นอย่างนี้ค่ะ
พระถามอาจารย์อยู่กลัวกลัวมันจะผ่านไปอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้นี้จิตเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับจนกว่าจะไปถึงจุติและปฏิสนธิ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นจุติและปฏิสนธิไม่เข้าใจตัวนี้
ค่ะ จิตเกิดนี่ต้องมีในชาตินี้ใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นจะไม่เรียกว่าคนหรือสัตว์เกิดก็ต้องเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เป็นเนื้องอกเป็นอะไรไป แต่ที่กล่าวว่าคนเกิดสัตว์เกิดเนี่ยต้องมีนามธรรมเกิดขึ้นคือจิตและเจตสิก จิตและเจตสิกขณะแรกของชาตินี้ชื่อว่าปฏิสนธิจิตค่ะ เพราะว่าสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อนหมายความว่าทันทีที่ตายก็เกิด เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็มักจะโศกเศร้าเสียใจถึงคนที่ตายนะคะ แต่ถ้าเขาเกิดแล้ว แล้วเขาจะเกิดเป็นอะไรเท่านั้นแหละค่ะที่เราไม่ทราบนะคะ ถึงเราก็เหมือนกันค่ะวันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ และก็ยังมีกรรมแน่นอนที่จะทำให้เกิดเป็นบุคคลไหนก็ได้ อย่างเราขณะนี้นะคะอาจจะไม่ทราบว่าเราจากใครในโลกก่อนมา ซึ่งรักเราอย่างมาก เป็นญาติสนิทมิตรสหายป่านนี้ก็กำลังร้องไห้ถึงเราก็ได้แต่เราไม่รู้ไปเจอเขาเราก็ไม่รู้ ว่าคนนี้เขากำลังคิดถึงเราเพราะเราเกิดมาเป็นคนนี้เขาอาจจะมีอายุเก้าสิบปี เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่เราเห็นเราก็ไม่รู้ไม่มีความผูกพัน เพราะฉะนั้น เราก็จะเป็นเรานะคะคนนี้เพียงสั้นๆคือชั่วอายุที่แล้วแต่ว่าใครจะมีอายุสั้นและอายุยืนยาวขนาดไหนแต่ความจริงก็เป็นเพียงสมมุติ ของจิตและเจตสิกและรูปซึ่งเกิดดับเท่านั้นเอง และจิตเจตสิกรูปที่เกิดและดับไป ที่แน่นอนที่สุดนะคะที่ควรจะทราบคือว่าไม่มีจิตสักขณะซึ่งกลับมาอีก เจตสิกรูปไม่มีกลับมาอีกเลย เห็นขณะเมื่อกี้กับเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ขณะเดียวกัน จักขุปสาทรูปซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดเห็น ก็ไม่ใช่จักขุปสาทรูปก่อน จักขุปสาทรูปนั้นดับแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆเนี่ยสั้นแสนสั้นนะคะและเท่ากันทุกคน คือมีขณะย่อยสั้นๆสามขณะคืออุปาทขณะขณะเกิด แล้วก็ภังคขณะขณะดับแต่ก่อนที่จะเป็นภังคขณะก็มีขณะที่ตั้งอยู่สั้นๆเป็นฐิติขณะเพราะฉะนั้นจิตหนึ่งขณะซึ่งแสนสั้น ก็ยังมีขณะย่อยนะคะคือขณะที่จิตเกิดไม่ใช่ขณะที่จิตดับ และขณะที่ตั้งอยู่ก็ไม่ใช่ขณะที่เกิดและไม่ใช่ขณะที่ดับ เพราะฉะนั้นที่ต้องการความสุขความสุขนั้นจะสั้นสักแค่ไหน แล้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะว่างเปล่าจริงๆเพราะอะไรคะเกิดแล้วหมดหมดเลยค่ะไม่เหลือ
No second.
ถ้าใครจะมีความมานะความสำคัญตนนะคะถือว่าเป็นเรามีความสำคัญมากก็เหมือนลูกโป่งเลยค่ะลอยขึ้นไปแล้วแต่ว่าจะลอยไปสักแค่ไหนและในลูกโป่งมีอะไร ที่เป็นสาระ
ถ้าเป็น mass ก็คือ air
ค่ะ
ครับ
เท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตก็คืออย่างนี้ ถ้าเราไม่มีปัญญาอย่างนี้เราก็คงจะทำอกุศลมากนะคะสะสมโลภะเยอะๆโทสะมากๆไม่มีการให้อภัยไม่มีการช่วยเหลือสงเคราะห์ใครทั้งสิ้น แต่ว่าเวลาที่เราเห็นธรรมะเป็นธรรมะเนี่ยเราจะเห็นความน่ารังเกียจของอกุศล แต่ต้องเป็นไปตามระดับขั้นนะคะขั้นปุถุชนคนที่ยังไม่ใช่เป็นพระอริยะบุคคลเนี่ยค่ะเพียงฟังแล้วก็เข้าใจแต่ยังไม่เห็นลักษณะซึ่งเป็นเพียงธาตุ เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นเพียงธาตุแต่ละชนิดตรงตามลักษณะของธาตุนั้นๆนะคะก็ต้องอบรมจนกว่าจะมีความเห็นถูกในลักษณะของนามธรรมรูปธรรมจนประจักษ์แจ้งการเกิดดับจนหน่ายคลายความติดข้องในความเห็นว่าเป็นเราจนกระทั่งสามารถที่จะรู้แจ้งลักษณะของนิพพานหมดความสงสัยในอริยสัจสี่เป็นพระโสดาบันบุคคล แต่หิริริโอตตัปปะ ความละอายความรังเกียจความเห็นโทษของอกุศลเนี่ยค่ะของพระโสดาบัน ก็ยังไม่เท่าของพระสกทาคามี เพราะฉะนั้นปัญญาก็จะต้องอบรมเจริญต่อไปคือนามธรรมรูปธรรมนั่นแหละที่สติระลึกที่เคยระลึกมาแล้วแต่เริ่มเห็นโทษขึ้นอีกว่าลักษณะนี้มีความที่เป็นโทษขั้นนั้นขั้นนี้ ก็เป็นการอบรมเจริญปัญญาไปเรื่อยๆ
ผู้ต้องการทางวิปัสสนาว่าอารมณ์ทั้งสองอย่าง อารมณ์อานาปานสติมันมีทั้งสองอย่างทั้งสมถะและวิปัสสนา ดังนั้นนั้นผมก็ บ่จักสิตอบเขาจะไหน
ค่ะเป็นปัญญาต่างขั้นค่ะเพราะเหตุว่าแม้ว่าอารมณ์เป็นอารมณ์เดียวกันนะคะแต่อารมณ์นั้นขณะที่จิตระลึกแล้วสงบเป็นสมถะแต่ขณะที่ระลึกแล้วรู้ลักษณะที่เป็นรูปธรรม ขณะนั้นเป็นปัญญาที่เป็นวิปัสสนา ถ้าเป็นการอบรมเจริญสมถะภาวนาจะไม่รู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมค่ะ
ต้องการสงบ
ค่ะเท่านั้น
ถามคุณพ่อเรื่องนั่งสมาธินี่นะทีนี้อารมณ์ทั้งสองอย่างมีอยู่ แล้วทีนี้อยากทำวิปัสสนานี่นะเสียอารมณ์ แบบใดนี่
ถ้าถ้าใครอยากทำวิปัสสนาก็ผิดเลย ถ้าไม่ใช่เรื่องเราอยากแต่เป็นเรื่องการอบรมปัญญาความรู้ความเข้าใจก่อนค่ะ
อันนั้นมันเรื่องสมุตินี่มันเกิดขึ้นเสียจัง
ค่ะ ถ้ามีการฟังนะคะแล้วก็มีการพิจารณาไตร่ตรองต้องมีปัญญาแน่นอนค่ะ ค่อยๆมี ช้าหรือเร็ว
อาจารย์บอกว่าคนเราจะมีปัญญานี่เกิดจากบุญที่ทำไว้ชาติก่อน
มีโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรม
ครับ อย่างอย่างผมถ้าเกิดไม่มีไม่มีบุญในชาติก่อนนี่ผมจะเริ่ม จุดจะเริ่มก็คือว่าต้องเริ่มฟังก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ปัญญาต้องมาจากฟัง
ฟัง
แล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็เจริญขึ้น
ครับ ครับ เพราะว่าผมก็มีลูกแต่ก็ไม่เคยได้พามาก็คือจุดแรกก็คงอาจจะต้องให้มาฟังก่อนแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจนี่ก็ต้อง insist ให้เขา
ต้องถาม
ครับ
ไม่เข้าใจก็ถามให้เข้าใจค่ะ
ครับ
จากนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือประจักษ์การประจักษ์แจ้งนิพพาน จิตเท่านั้นที่จะเป็นตัวประจักษ์แจ้งนะฮะ
เจตสิกด้วยปัญญาเจตสิก
ที่ ปัญญา
ค่ะ
ปัญญา
จิตเขาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะเขาเป็นธาตุที่รู้แจ้งอารมณ์ที่ปรากฏนะคะเขาไม่จำเขาไม่รู้สึกเขาไม่ริษยาเขาไม่โกรธไม่เกลียดไม่รักไม่ชังทั้งหมดธาตุรู้ล้วนๆเป็นจิตนะคะ
รวมกับเจตสิกนะ ดีมากครับ
ค่ะแต่เจตสิกเนี่ยมีหลากหลาย
แล้วก็ ครับแล้วก็จิตที่จะ รู้แจ้งนิพพานนี้ก็มีทั้งหมดแปดดวงทีนี้
แต่ต้องมีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้งหมดนะคะ
ใช่ ครับ การที่จะถึงจิตขั้นโลกุตระนี่ก็แย่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคนธรรมดานี่เราจะไปฟ้อนให้เขารู้แจ้งนิพพานนี้รู้สึกจะ
ไม่มีใครทำอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่มี ทำไม่ได้ฮะ
ค่อยๆให้เขาเข้าใจ
ครับ
คำสอน
ก็ไม่รู้แจ้งนิพพานฮะ
รู้ ค่ะก็เรายังไม่ถึงนั่นก็ไม่ถึงที่จะต้องไปคิดถึงนิพพานนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ
สิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ยเรารู้แค่ไหนตามความเป็นจริง ถ้าสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะคะสติสัมปชัญญะไม่เกิดที่จะรู้ลักษณะจริงๆเพียงแต่ฟังเรื่องราวแต่ยังไม่ประจักษ์ลักษณะตัวจริงของเขาเพราะว่าปัญญาขั้นฟังเนี่ยยังไม่พอและก็ไม่ใช่ระดับที่จะทำให้รู้แจ้งด้วยระดับที่จะรู้แจ้งต้องเป็นปัญญาที่อบรมมากกว่านี้ ที่จะรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมก่อน นิพพานไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ครับ ใช่ฮะมีคนเขากล่าวว่านิพพานนี่สมมุติว่ามันก็เหมือนกับเข็ม คนที่ไม่มีลิ้นเราจะไปอธิบายเข็มนี่ อธิบายให้เราจนตายเขาก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม